จ้า สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกท่านทุกคน ยายมาอีกแล้ว ดูดวงให้เหมือนเดิมจ้า คลิปนี้สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ยายมาเที่ยวนี้ยายดูให้คลิปละวันจ้า จะได้ไม่ต้องรอกันจ้า ใครเกิดวันไหนก็เข้าไปดูวันนั้นจ้า แต่ว่ายายดูให้ยาวเลยนะคะ ดูเป็นรายเดือนเลยค่ะ คลิปนี้ประจำเดือนตุลาคม 2564 จ้า สุขภาพงานเงินความรักเหมือนเดิมจ้า ค่ะ ยายเริ่มดูให้เลยนะคะ สุขภาพงานเงินความรักสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ เดือนตุลาคมเป็นอย่างไรบ้างคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์เดือนตุลาคมนี้เรื่องสุขภาพไม่มีปัญหาอะไรนะคะปลอดโปร่งดีจ้าเป็นอะไรเล็กน้อยก็รักษาหายได้ค่ะ เรื่องสุขภาพ ถ้าเป็นท่านชายก็ยิ่งดีมากๆเลยจ้า ไม่เป็นอะไรจ้า ดีมากๆจ้ะท่านหญิงก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าท่านชายจะดีกว่านะคะ การงานล่ะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้างคะ เดือนตุลาคมนี้ ระยะเวลา1 เดือนนี้ การงานก็มีอุปสรรคอยู่นะคะ ไม่ค่อยราบรื่นค่ะนะคะ การงานมีเรื่องให้คิดให้แก้ค่ะ มีอุปสรรคมากมายเลยนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ โดยเฉพาะท่านชายนะคะ ท่านหญิงก็มีอุปสรรคเหมือนกัน แต่อาจจะไม่หนักเท่าท่านชายนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ เดือนตุลาคมนี้จ้า เรื่องการเงินล่ะคะ เดือนตุลาคมนี้ท่านที่เกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้าง ตุลาคม 2564 แต่ว่าการเงินไม่มีปัญหานะคะ พอได้ใช้ได้จ่าย ไม่เดือดร้อนทำมาค้าขายก็พอได้หมุนเวียนอยู่นะคะ คล่องอยู่ มีเลข7เดินทางนะคะ จะได้เดินทางจ้า ตัวเองไม่ได้เดินก็จะมีคนเดินมาหาจ้ะ เดือนตุลาคมนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ เรื่องการเงินไม่มีปัญหาจ้ะนะคะ หมุนคล่องนะคะ ความรักล่ะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้างคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้ แต่ความรักไม่ค่อยดีเลยค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์มีเรื่องให้คิดให้กลุ้ม โดยเฉพาะท่านชายก็กลุ้มค่ะ มีปัญหาค่ะความรัก ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ พูดจาหารือนะคะ ไม่ค่อยลงรอยกัน ท่านที่ยังโสดก็อย่ามองหาใครนะคะ ช่วงนี้มีแต่เรื่องให้คิดให้กลุ้ม เจอแต่คนไม่ดี หรือว่าไม่สมหวังนะคะ เดือนตุลาคมนี้พักไว้ก่อนนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์เรื่องความรักจ้า ค่ะยายก็ดูให้ครบแล้วจ้าท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ เดือนตุลาคมนี้การเงิน งานเงินความรักจ้ะเป็นอย่างไรจ้ะยายดูให้ครบแล้วจ้า นะคะ ประจำเดือนตุลาคม2564จ้ะ จ้าท้ายนี้ยายก็ขออวยพรให้ท่านที่เกิดวันเสาร์หรือว่า ทุกๆวันนั่นแหละจ้ะทุกท่านทุกคนที่เกิดในโลกนี้ก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญจ้ะ จ้า